สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่542ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่คอยสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นช่องทาง True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยวันนี้ก็รวบรวมสำหรับทุกคนที่โดเนทมาให้ภายในระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานะครับคลิปนี้มันแน่นอนขอบคุณคุณวีรศักดิ์คุณวีรยุทธ์และก็ล่าสุดเลยเนาะสำหรับพี่สัญญาขอบคุณเป็นอย่างมากครับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนก็สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยเนาะไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า สืบเนื่องจากอดีตจักรพรรดิองค์กรนะครับได้เดินทางมาพร้อมกับ2จาก8แม่ทัพราชองครักษ์นะครับบัดนี้หมิงซื่ออินที่เห็นว่าตัวเองนั้นไม่สามารถเรียกให้อาจารย์นะครับตื่นจากการฝึกฝนจากการหลับไหลมาได้เขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องหาทางออกและผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้อย่างไรจึงตัดสินใจที่จะส่งจดหมายขอความช่วยเหลือไปกับที่ที่ซือวูหยาอยู่นะครับนั่นก็คือต้องการความช่วยเหลือจากยู่เฉิงไห่และสำนักอเวจีบัดนี้นั้นยู่เฉิงไห่ที่ได้รับรู้เรื่องราวเขาก็ได้แต่นิ่งเงียบเขากำลังใช้ความคิดควรที่จะทำอย่างไรต่อไปดี ซือวูหยานะครับก็ได้แนะนำไปท้ายที่สุดแล้ว การตัดสินใจก็อยู่ที่ยู่เฉิงไห่ซือวูหยาได้ให้คำแนะนำอย่างรีบร้อนนะครับก็ทำตัวไม่ถูกเช่นกันตัวเขารู้ดีว่ายู่เฉิงไห่ปรารถนาที่จะพิชิตโลกมากแค่ไหนท้ายที่สุดแล้วคำแนะนำของซือวูหยาก็เป็นเหมือนกับการขอให้ยู่เฉิงไห่เพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่จะทำให้สำนักอเวจีได้เปรียบเพื่อต้องไปช่วยจินถิงซาน คงจะดีกว่านะครับถ้าหากทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นถ้าหากสำนักอเวจีเกิดติดขัดหรือเจอปัญหาจริงความพยายามทุกอย่างที่สำนักอเวจีทำมาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องเสียเปล่าไปถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงในฐานะผู้เป็นเจ้าสำนักอยู่เฉิงไห่คงไม่มีหน้าไปพบปะเราสาวกของสำนักอเวจีได้เลยเมื่ออยู่เฉิงไห่ยังคงใช้ความคิดตัวเขาได้เห็นแบบนั้นก็เลือกถอยห่างจากห้องโถงใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่ถ้างั้น ข้าขอตัวก่อนทุกๆคนต่างเข้าใจเจตนาของซือวูหยาดีนะครับทุกคนที่รู้แบบนั้นก็ได้ออกจากห้องโถงไปเช่นกันที่ห้องโถงใหญ่เงียบลงอยู่เฉิงไห่หันหลังให้กับกำแพงไม่มีใครรู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่เฉิงไห่ลูบกระบี่นิลโลหิตเบาๆนะครับในขณะที่จ้องมองไปที่มันตัวเขายังคงใช้ความคิดอยู่เช่นเดิม ภาพตัดมาที่วันรุ่งขึ้นนะครับดวงอาทิตย์ก็ยังคงโผล่พ้นทางทิศตะวันออกเช่นเคย <coughs> หมิงซื่ออินนะครับได้ไปยังห้องลับเมื่อตอนเช้าก่อนที่จะทักทายผู้เป็นอาจารย์เป็นอย่างแรกและแน่นอนครับตามที่คาดไว้ตัวเขาก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรจากผู้เป็นอาจารย์หมิงซื่ออินได้แต่ถอนหายใจก่อนที่จะเดินลงจากภูเขาเช่นเดิมไม่นานนักหมิงซื่ออินก็เห็นรถม้าลอยมานะครับท้ายที่สุดแล้วมันเป็นรถม้าคันเดิมและก็ได้จอดลงตรงเชิงเขา ในฝั่งของคูเฉิงนะครับมีสายตาที่เฉียบคมทันทีที่รถม้าล่องลงตัวเขาก็เห็นหมิงซื่ออินที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับหมิงซื่ออินวันนี้รอคอยพวกเขาอยู่ก่อนแล้ว คูเฉิงนะครับลุกขึ้นก่อนที่จะโบกมือให้กับหมิงซื่ออินที่อยู่ด้านหลังม่านพลังท่านซีวันนี้พวกเราเจอกันอีกแล้วนะเอ้ว่าไงหมิงซื่ออินยิ้มทักทายตอบ ข้าแน่ใจว่าผู้อาวุโสจีต้องออกมาจากการเก็บตัวฝึกฝนแล้วได้โปรดนำทางพวกเราไปด้วยพี่สี่ขู่เฉิงกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มหมิงซื่ออินตอบกลับไปข้าต้องขอโทษจริงๆแต่ช่วยกลับมาพรุ่งนี้ได้ไหมเฮ้ข้าก็เป็นแค่ชายที่ไม่น่าไว้วางใจและเป็นชายที่ใจแคบพวกเจ้าคงจะชินชาได้แล้วหมิงซื่ออินนะครับพูดออกมาด้วยตัวเองแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดจากปากเขาแต่หมิงซื่ออินก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจที่ต้องพูดแบบนี้ทำไมตัวเขาต้องยอมจำนนให้กับแขกผู้ตามตื้อเช่นนี้ การพบกันครั้งนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหมิงซื่ออินเลยกูเฉิงนะครับยิ้มก่อนจะตอบกลับพวกเราไม่คิดว่าจะต้องออกจากจินถิงซานไปที่นี่กว้างขวางพวกเราจะรออยู่ที่หุบเขานี้ก่อนที่ผู้โสจีจะออกมาเองหมิงซื่ออินหัวเราะเยาะก่อนจะตอบกลับ <laughs> เจ้านี่ฉลาดจริงๆนะแม่ทัพกู แต่เจ้าควรจะฟังคำแนะนำของข้าบ้างแต่ไม่งั้นพวกเจ้าจะต้องเสียใจภายหลังแน่เฮ้อข้าเกรงว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่านที่จะตัดสินใจมากกว่าในขณะที่พูดนะครับคูเฉิงก็ได้หยิบเครื่องรางออกมาในทันใดเครื่องรางทั้งหลายได้ลอยอยู่ในอากาศนะครับมันได้ส่องแสงสว่างสีทองและลอยตรงไปยังม่านพลังเห็นได้ชัดว่าวันนี้พวกเขามานะครับก็เริ่มทำลายม่านพลังนั่นเองชาวลัทธิคงชื่อเป็นที่รู้จักกันดีนะครับพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเขตแดนพลังและพลังแผ่สวรรค์ณใจกลางของหุบเขาเครื่องรางจำนวนมากกำลังมารวมตัวกันเครื่องรางแต่ละอันมีขนาดใหญ่กว่าเครื่องรางในตอนนี้ขู่เฉิงขมวดคิ้วนี่คือวิธีที่จินถิงซานดูแลแขกอย่างนั้นเหรอตูมตูมตูมตัวอักษรน้อยใหญ่จากใจกลางหุบเขานะครับได้สกัดกั้นเครื่องรางของกูเฉิงเอาไว้ไม่นานนักนะครับหลังจากนั้นเสียงอันแหบแห้งก็ได้ ดังมาจากทิศที่เครื่องรางกลางหุบเขาข้าอยากจะเห็นจริงๆว่าใครกล้าหาญมากพอที่จะบุกจินถิงซานได้เมื่อกูเฉิงได้ยินแบบนั้นนะครับตัวเขาก็รีบโค้งคำนับเล็กน้อย ผู้อาวุโสสู่ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะบุกเข้าไปในจินถิงซานหรอกเป็นเพราะฝ่าบาทของข้ามีนัดกับผู้โสจีพวกเรามาที่นี่ก็เพราะสัญญา ข้ากำลังตัดสินใจแทนท่านปรมาจารย์ข้อตกลงนี้แทนถูกยกเลิกพวกเจ้าไสหัวไปจากภูเขาทองซะซูยูซูพูดอย่างรุนแรงหมิงซื่ออินตกใจเล็กน้อยนะครับตัวเขาไม่คิดมาก่อนว่าซูยูซูจะกล้าแสดงออกถึงเพียงนี้มันต้องแบบนี้สิผู้อาวุโสของจินถิงซานแต่ว่าในตอนนั้นเองนะครับหลิวเก๋อก็ไม่ได้ตอบกลับไป ทว่าในตอนนั้นเองนะครับหลิวเก๋อก็ได้ตอบโต้กลับไปซูยู่ซูเจ้าเองก็จะห้ามข้าไม่ให้ขึ้นไปบนภูเขาทองอย่างนั้นเหรอหลิวเก๋อที่นี่คือจินถิงซานไม่ใช่ราชวังท่านอย่าคิดว่าจะข่มขู่ข้าได้ซูยู่ซูลอยขึ้นมานะครับ นางนั้นก็เหวี่ยงไม้เท้าของนางในตอนนั้นเองเครื่องรางจำนวนมากหมุนรอบตัวนางเครื่องรางทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีตัวอักษรสลักคำว่ามนุษย์ถูกเขียนไว้กูเฉิงขมวดคิ้วนั่นมันพลังแพสวรรค์พลังอักษรเดียวดาย อักษรนะครับของคำว่ามนุษย์นะครับบางครั้งถูกแทนที่ด้วยคำว่าเมตตา มันเป็นเครื่องรางหลักของชาวลัทธิคงจื้อที่ใช้นะครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถพัฒนาพลังอักษรให้สูงส่งได้แน่นอนนะครับซูยูซูธิดาแห่งสวรรค์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่คือพลังตัวอักษรที่ทรงพลังที่สุดของพลังแพสวรรค์ ข้าคิดว่า เจ้าคงไม่ได้ตาบอดไปแล้วหรอกนะซูยูซูมองลงมาที่คูเฉิงบนท้องฟ้าคูเฉิงตอบกลับเมื่อลัทธิคงจื้อเป็นที่แพร่หลายเมื่อหลายปีก่อนในตอนนั้นท่านก็ควรจะเป็นนักบุญของพวกเราแต่ผู้อาวุโสซูน่าเสียดายที่ตำแหน่งนั้นมีไว้เพื่อชายหนุ่มเท่านั้นแต่ถึงแบบนั้นสาวกของลัทธิคงจื้อยังคงให้เกียรติท่านฉะไหนเลยท่านถึงเข้าร่วมกับจินถิงซานได้เฮ้อมันเป็นเรื่องของข้าไม่มีเหตุผลที่ต้องมาอธิบายให้พวกเจ้าฟังซูยูซูตอบกลับไปกูเฉิงพูดไม่ออกกูยี่ร้านได้พูดขึ้นแล้วทำไมท่านถึงต้องเอาแต่ใจเช่นนั้นล่ะผู้อาวุโสซูท่านไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนผู้อาวุโสจีได้หลังจากพูดจบนะครับตัวเขาก็ได้ยื่นฝ่ามือไปกูยี่ร้านนะครับเลือกที่จะใช้ฝ่ามือออกไปบัดนี้นะครับ2จาก8แม่ทัพราชองครักษ์นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดจาก ทหารของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้เคลื่อนไหวแล้วใบหน้าของซูยูซูขมวดคิ้วเล็กน้อยนะครับนางเห็นแบบนั้นก็รีบสลัดฝ่ามือสะบัดไม้เท้าของตนแสงสีทองได้พุ่งจากไม้เท้าในทันทีตัวอักษรมนุษย์ได้ก่อตัวขึ้นก่อนที่จะกระทบปะทะเข้ากับพลังฝ่ามือตูมหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับพลังที่เข้าปะทะกันก็เริ่มสลายไป ผู้อาวุโสสู่ได้โปรดชี้แนะข้าด้วยกูยีรานนะครับกระทืบเท้าของตัวเองก่อนจะพุ่งตัวไปบนฟ้าในตอนนั้นนะครับ ตัวของเขาอยู่ในระดับเดียวกับซูยูซูแล้วหมิงซื่ออินตกตะลึงตัวเขาไม่ได้คาดหวังนะครับว่ากูยี่รานที่มักจะเป็นผู้ที่เงียบมาโดยตลอดนะครับจะเป็นผู้อาสาต่อสู้ก่อนแบบนี้แน่นอนนะครับแบบนี้แย่แน่ๆและดูเหมือนว่าพลังของเขานั้นจะ น้อยไม่ได้น้อยกว่าหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่ากูเฉิงด้วยซ้ำไปแม้ว่าซูยูซูจะตัดดอกบัวทองคำและฝึกฝนใหม่นะครับแต่ถึงแบบนั้นนางก็ไม่อาจทนต่อคำพูดที่หยาบคายของกูยี่รานได้ไม้เท้าของนางได้หมุนไปในอากาศก่อนที่จะปล่อยพลังเครื่องรางและพลังอักษรจำนวนมากออกมาเครื่องรางทั้งหมดนะครับได้หมุนรอบตัวนางก่อนที่จะ ก่อตัวกันจนกลายเป็นโซ่สีขาวเส้นยาว กูยี่รานเห็นแบบนั้นนะครับได้เรียกพลังอวตารออกมาโดยไม่พูดอะไรและแล้วบัดนี้นะครับพลังอวตารโรกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว8 กลีบที่มีขนาดความสูงกว่า100 ฟุตได้ปรากฏตัวขึ้นพลังตัวอักษรและพลังเครื่องรางนะครับได้เข้าปะทะกันตูม สิ้นสุดการปะทะนะครับในเวลานี้เครื่องรางทั้งหมดก็ได้จางหายไปรวมไปถึงพลังตัวอักษรด้วยซูยูซูเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่ากูยี่รานมาถึงก็จะโจมตีนางด้วยพลังมหาศาลในทันทีพูดง่ายๆนะครับกูยี่รานมันเอาจริงเลยมาถึงก็ระเบิดพลังอวตารรูกูตารากาย ร้อยวิถีดอกบัว8กีบในทันใด กูยี่รานนะครับที่ลบล้างพลังทั้งหมดได้พูดออกมาเฮ้อผู้อาวุโสซูเหมือนกับที่ข้าคาดคิดเอาไว้จริงๆท่านน่ะไม่ได้มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบสินะในตอนนั้นซูยูซูนะครับได้หมุนตัวกลับมานางได้เหวี่ยงไม้เท้าของตัวเองอีกครั้งไม้เท้าของนางถูกเหวี่ยงนะครับได้สร้างลวดลายแสงสีทองออกมามันเป็นพลังที่ออกมาจากปลายไม้เท้าที่นางถือนะครับไม่นานนักเครื่องรางที่ลึกลับก็ปรากฏขึ้นตูมกูยี่รานถอยกลับมาพร้อมกับร่างอวตารขนาดใหญ่สีหน้าของกูยี่รานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนี่มัน ไม้เท้าขุดมังกร ไม่น่าแปลกใจเลยไม่น่าแปลกใจเลยไม้เท้าขุดมังกรที่อยู่ในมือท่าน ไม้เท้าขุดมังกรอยู่ในมือของท่านมาโดยตลอดสินะผู้อาวุโสสูในตอนนี้นะครับไม้เท้าขุดมังกรได้หมุนกลับเข้าไปในมือของซูยูซูนางได้ถือเอาไว้ข้างตัวก่อนที่จะลอยขึ้นไปในอากาศซูยูซูได้ตอบโต้กลับมาถ้าหากเจ้าจะขึ้นภูเขามาได้เจ้าต้องได้รับอนุญาตจากข้าก่อนดูเหมือนว่าไม้เท้าขุดมังกรนี้นะครับจะเป็น พลังสมบัติที่อาจจะหาได้ยากยิ่งในหมู่ ที่เราชาวลัทธิคงจื้อต้องการกันเนาะมันก็ไม่ได้บอกหรืออธิบายต่อเกี่ยวกับไม้เท้าอันนี้นะครับ ทันใดนั้นเองซูยูซูก็ได้เคาะไม้เท้าลงบนพื้นนางได้บินขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วสูงซูยูซูได้กลับไปยืนในระดับเดียวกันกับกูยี่หรานแม่ทัพใหญ่ผู้มีพลังอวตาร8กีบนะครับกำลังจ้องมองดูซูยูซูจากในระยะไกล ผู้อาวุโสซูทำไมท่านถึงต้องทำเช่นนี้กูเฉิงนะครับเอามือไขว้หลังตัวเขาได้ก้าวต่อไปข้างหน้าทุกอย่างนะครับ ทุกย่างก้าวของเขานะครับทำให้เกิด วงแหวนประกายแสงขึ้นมาฉากนี้เท่มากเลยนะครับทุกย่างก้าวที่เกิดประกายแสงนะครับและพร้อมกับเครื่องรางบนร่างกายของกูเฉิงได้สร้างเขตแดนพลังอันเป็นเอกลักษณ์เมื่อเขตแดนพลังได้ก่อตัวขึ้นมันได้ผสมผสานกับม่านพลังที่ถูกเปิดกูเฉิงสามารถก้าวมาในม่านพลังของจินจิงซานได้อย่างง่ายดายหมิงซื่ออินถึงกับตกตะลึงนะครับเจ้านั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เขตแดนพลังในบรรดาผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้เขตแดนพลังมันไม่ได้มีมากมายเหมือนกับผู้ฝึกยุทธทั่วๆไปไม่ใช่ทุกคนที่จะกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เขตแดนพลังได้สิ่งนี้ได้ทำให้ตัวเขานึกถึงฟาลี่เทียนและผู้ที่เป็น ศิษย์พี่รองของตัวเขาเองนะครับทั้งสองคนนั้นสามารถก้าวข้ามผ่านม่านพลังนี้โดยที่ไม่ลำบากยากเย็นอะไรใช่แล้วครับในอดีตนั้นฟาลี่เทียนก็เป็นหนึ่งในคนที่ผ่านม่านพลังที่ทรงพลังของจินจิงซานมาได้นะครับบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะเดินด้อมด้อมเข้ามาได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับบัดนี้ก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนซูยูซูนั้นคาดคิดเอาไว้แล้วนะครับนางได้บุกสะบัดไม้เท้าขุดมังกรของตัวเองนะครับ นางได้บุกสะบัดมันอีกครั้งพลังแผ่สวรรค์รูปร่างมังกรได้พุ่งออกมาคืนพลังมังกรนะครับได้พุ่งออกไปขู่เฉิงนะครับได้บุกมือยักษ์ อันใหญ่ยักษ์ฝ่ามือของเขาได้ส่งประกายสีทองตูมฝ่ามือของคูเฉิงนะครับจับพลังแผ่สวรรค์รูปร่างมังกรได้เฮ้อพลังระดับนี้คงจะเป็นพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสี่กลีบผู้อาวุโสสู่ท่านควรรู้ดีนะว่าพลังอวตารดอกบัว8กลีบนะมันหมายถึงอะไรคูเฉิงนะครับกำลัง จ้องมองไปที่ในส่วนของซูยูซูจากนั้นเขากำฝ่ามือของตนในตอนนั้นเองพลังแผ่สวรรค์รูปร่างมังกรก็ได้สลายไปในทันทีตูมเมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับซูยูซูก็ขมวดคิ้วมากขึ้นก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับการดวล เรียกน้ำย่อยขั้นแรกของซูยูซูกับสองแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์นี่ถ้าหากว่าซูยูซูไม่ได้ตัดดอกบัวทองคำออกไปนะครับบอกได้เลยว่าการต่อสู้คงจะดุเดือดกว่านี้แล้วก็นั่นแหละครับ ดูยังไงแล้วนะครับ หวย มันบอกยังไงดีครับซูยูซูโอกาสชนะแทบที่จะไม่มีนะครับพลัง ของผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีดอกบัว8กีบกับดอกบัวแค่4กีบนะครับ5กีบ4 5กีบเนี่ยมันต่างกันมากเกินไปนะครับถ้าซูยูซูตัดดอกบัวแล้วกลับมาอยู่สักดอกบัว6กีบหรือ7กีบเนี่ยอาจจะพอมีโอกาสเอาชนะได้นะครับแต่วันนี้ดอกบัว มันห่างกันเกินไปด้วยระดับพลังที่ว่านั้นนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเดี๋ยวจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าเพราะตอนนี้นะครับซูยูซูคนเดียวก็ผลัดกันรับมือในส่วนของกูเฉิงแล้วก็ในส่วนของกูยี่หรานพร้อมๆกันนะครับหมิงซื่ออินตัดออกไปได้เลยนะครับไม่เห็นมันยื่นมือเข้ามาช่วยในตอนนี้เลยด้วยอายุด้วยวัยแล้วก็ด้วยประสบการณ์รวมไปถึงพลังนะครับหมิงซื่ออินเนี่ย ในตอนนี้น่าจะ ช่วยอะไรได้ไม่เยอะก็นั่นแหละต้องมาดูนะครับว่าฟาลี่เทียนเล่งลั่วหรือคนอื่นๆสามารถมาช่วยอะไรได้หรือไม่แต่ผลลัพธ์ก็น่าจะไม่แตกต่างจากเดิมนะครับยืนยันจากปากพังของลู่โจในตอนที่แล้วนะครับยังไงซะกูเฉิงกับกูยี่รานในตอนนี้นะครับก็ต้องแข็งแกร่งกว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องบอกเลยยังไงสีผู้อาวุโสของเราถ้า ไม่ตัดดอกบัวทองคำเนี่ยน่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ต้องสงสัยวันนี้นะครับผลลัพธ์ของมัน ก็ต้องมาลุ้นกันต่อใน EP หน้าคลิปหน้าบอกได้เลยว่ามันต่อเนื่องแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครจะไปคิดกันเล่าว่าอดีตจักรพรรดิคนก่อนนะครับรอบนี้มันมาเอาจริงมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นนะครับ ใครจะไปคิดกันเล่าว่าไอ้พวกนี้จะกล้าทำลายม่านพลังแล้วคิดจะเดินเข้ามานะครับโดยปกติแล้วต่อให้ยิ่งใหญ่หรือเป็นสำนักใหญ่จากไหนนะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากลู่โจหรือคนในก็ เขาจะไม่กล้าเข้าไปถูกต้องไหมครับ เพราะว่าที่นี่มีผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบอย่างลู่โจต่ออยู่นะครับ แต่ต่อหน้าองค์จักรพรรดิหลิวกูคน ต่อหน้าองค์จักรพรรดิหลิวเก๋อหลิวอะไรแล้วเนี่ยครับอดีตจักรพรรดิยงโชเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่กลัวนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องเข้าไปในจินถิงซานให้ได้ ไม่ว่าใครหน้าไหนมาขวางนะครับ มีแต่ จีเทียนเต้าคนเดียวแหละครับ ที่คงจะหยุดไอ้พวกนี้ได้ ก็ต้องมารอดูในตอนหน้านะครับ พระเอกของเราก็ฟื้นยากฟื้นเย็นนะครับ เมื่อไรมันจะฝึก เมื่อไรมันจะออกจากการทำสมาธิสักที เห็นแล้วก็หงุดหงิดนะครับ หาให้ คนอื่นมายามกันแบบนี้ มันยอมไม่ได้ที่นี่มันจินถิงซานนะเว้ย เดี๋ยวมาต่อกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ